สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะนุกมารีวิวนะคะพร้อมสูตรน้ำเพิ่มนะคะวิตามินซีให้กับร่างกายและก็เบต้าแคโรทีนรวมถึงวิตามิน A ค่ะซึ่งช่วยชะลอวัยให้ดูอ่อนเยาว์นะคะซึ่งเดี๋ยวเรามาดูการรีวิวกันนะคะรวมถึงสูตรลับสูตรนี้กันด้วยค่ะ
เครื่องแยกกากแบบราคาถูกมากๆนะคะที่ได้มารีวิวเพราะว่าซื้อมาใช้เองแล้วก็ให้คุณแม่ด้วยนะคะซึ่งเป็นเครื่องนะคะจาก lazada กับ shopee เดี๋ยวนุกทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ให้ดูนะคะซึ่งวิธีทำเนี่ยวันนี้เราจะมาทำน้ำนะคะมันก็จะมีชิ้นส่วนให้ดังต่อไปนี้นะคะ นี่นะคะเป็นอย่างนี้นะคะเราก็ประกอบไปนะคะแล้วมีตัวที่เขาเรียกว่าด้านปิดนะคะรวมถึงนะคะตัวรองน้ำด้วยนะคะซึ่งเดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยค่ะกันเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยอย่างนี้นะคะ ลงไปนะคะปึ๊บนะคะ แล้วใส่นะคะซึ่งวันนี้นะคะเราจะไปทำสูตร booster กันนะคะผิวใสนะคะและช่วยเติมวิตามินซีนะคะให้กับผู้ป่วยได้นะคะที่อยู่ในช่วงสมมติว่าเป็นมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้จะช่วยได้นะคะให้ทานตอนเช้านะคะ นี่นะคะ เอาละค่ะ เราจะประกอบกันแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะก็จะรับน้ำนะคะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเห็นไหมนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยเตรียมในส่วนแรกกันนั่นก็คือแครอทนะคะจะช่วยในเรื่องวิตามิน A นะคะแล้วทำให้เขาเรียกว่าอะไรนะหน้าเราใสนะคะบูตจากภายในเลยค่ะ หั่นเตรียมไว้นะคะ ท้ายนะคะส้มจำนวน3ลูกค่ะ ส้มเรารู้อยู่แล้วนะคะว่ามันมีวิตามินซีสูงนะอันนี้ซื้อลดราคามานะคะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะแกะด้านในนะคะเอาแค่นะคะในส่วนของเปลือกในส่วนของกลีบมันแล้วก็ลงไปคั้นนะคะแยกกากกันนะ คะก็จะได้ในลักษณะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันนะคะเราก็จะใส่ผลไม้ที่เราชอบลงไปนะเราอาจจะมีผักก็ได้นะคะแต่อันนี้คือเราต้องการที่จะเป็นสีประมาณนี้นะใส่ลงไปนะคะเดี๋ยวมันก็จะมีที่อย่างนี้นะปิดนะเดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็น เอาละค่ะเราเริ่มคั้นแล้วค่ะ เสิร์ฟกันนะคะ น้ำผลไม้สกัดเย็นนะคะสำหรับบูตผิวนะคะและเสริม
ค่ะเป็นไงมั่งคะที่เห็นมานะคะราคาไม่แพงเลยนะคะราคาประมาณ500กว่าๆนะคะรวมส่งก็ประมาณ600กว่าๆนะคะซึ่งทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้นะคะเพื่อใครอยากที่จะทำทานเองนะคะหรือทำให้คุณพ่อคุณแม่ทานก็ได้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าคลิปนี้ของนุกนะคะจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กันเลยจ้าและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ